แบบจำลองในวันนี้เราจะดูว่าการที่ปริมาตรเปลี่ยนไปจะทำให้ปอดขยายได้จริงหรือไม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับมาร่วมสนุกกับชีววิทยากับ Bio O Yeah เราหายใจเข้าไปทางไหนครับ ตรงนี้เหรอ หายใจทางนี้เหรอ จมูกเหรอ หรือว่าเราหายใจผ่านรูจมูกเข้าไป เราหายใจผ่านรูจมูกเข้าไป หลังจากนั้นไปที่ไหนต่อครับ ไปที่โพรงจมูกถูกไหม ผ่านเข้าไปที่คอหอย แล้วลงไปที่หลอดลม หลอดลมแล้วไปไหนต่อ
ปอดครับ
ไปที่ปอด คิดว่าลักษณะของปอดนี่เป็นยังไงครับ คิดว่าเป็นกล้ามเนื้อหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่ ผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ลักษณะของปอดคล้ายๆกับเป็นฟองน้ำเนี่ยครับ ด้วยความที่เขาไม่ใช่กล้ามเนื้อ การที่ปอดจะขยายหรือหดไม่สามารถจะทำได้ด้วยตนเอง มันจะต้องมีอะไรสักอย่างมาบีบให้มันหด หรือว่าคลายออกเพื่อให้มันขยายออกมา เหมือนฟองน้ำนี่เลย สิ่งที่เราจะลองทำกันในวันนี้ก็คือ เอ ปอดมันทำงานอย่างไร กล้ามเนื้อชุดไหนในการที่ทำให้มันหดหรือขยายอย่างที่ฟองน้ำมันหดหรือขยายด้วยการที่ผมขยำมันหรือคลายมันออก อันดับแรกถามก่อนปอดของเราอยู่ที่ไหน อยู่ในช่องอกแล้วมีกระดูกซี่โครงหุ้มอีกทีหนึ่งถูกไหม ถูกไหม ช่องอกคือตรงนี้ ตรงนี้คือช่องท้อง ระหว่างช่องอกกับช่องท้องจะมีแผ่นของกล้ามเนื้อที่เรียกว่ากระบังลมอยู่ กระบังลมจะมีส่วนสำคัญอย่างมากที่จะทำให้เกิดการหายใจเข้าและออกได้ เราบอกว่ากระบังลมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกล้ามเนื้อสำหรับการหายใจ กล้ามเนื้อสำหรับการหายใจสองชุดหลักๆหนึ่งคือกล้ามเนื้อกระบังลม อีกชุดหนึ่งคือ กล้ามเนื้อซี่โครง การทำงานของกล้ามเนื้อซี่โครงและกล้ามเนื้อกระบังลมจะช่วยเปลี่ยนขนาดของช่องอกครับ เราบอกว่าถ้านี่คือปอด แล้วมือของผมเป็นช่องอก ถ้าขนาดของช่องอกของผมลดลง ปอดก็จะ ถูกบีบและหดลงถูกไหมครับ แต่ถ้าช่องอกมันขยายออก ฟองน้ำของผมหรือปอดมันก็จะคลายตัวออกถูกไหม การทำงานของกล้ามเนื้อซี่โครงและกล้ามเนื้อกระบังลมจะทำให้ปริมาตรของช่องอกเปลี่ยนไป แบบจำลองในวันนี้เราจะดูว่าการที่ปริมาตรเปลี่ยนไปจะทำให้ปอดขยายได้จริงหรือไม่ ตอนนี้เราตัดขวดเรียบร้อยแล้วฝาไม่ต้องใช้เราเอาฝาออกก่อนสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะจำลองตัวนี้คือปอด เราหาลูกโป่งขนาดเล็กนะครับแล้วแทนเขาเป็นเป็นปอดนะครับแล้วก็ลูกโป่งขนาดใหญ่เราจะใช้ตรงนี้สำหรับแทนกล้ามเนื้อกระบังลมเราจะเอาลูกโป่งลูกเล็กเนี่ยนะครับสอดเข้าไปที่ที่ทางปากของขวดแล้วเราก็จะขึงปากของลูกโป่งนะครับไปที่ปากของขวด เรียบร้อย ตอนนี้เราบอกว่าปอดเข้าไปอยู่ในช่องอกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะลองทำกล้ามเนื้อกระบังลมเราลูกโป่งอีกอันนึงซึ่งมีขนาดใหญ่กว่านะครับเราผูกปากให้เขาให้เรียบร้อย เราผูกอย่างนี้เลย นี่ครับผูกไว้อย่างนี้ หลังจากนั้นที่บริเวณส่วนก้นของลูกโป่งครับเราจะตัดอย่างนี้เลยตอนนี้เราได้ลูกโป่งซึ่งตอนนี้ คลายออกมาลักษณะเป็นแผ่นแบบนี้แล้วครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราจะเอาลูกโป่งที่เราถูกตัดปลายไปแล้วเนี่ยนะครับไปหุ้มที่บริเวณทางด้านฐานของขวดที่เราตัดครึ่ง ตอนนี้เราได้แบบจำลองของปอดเรียบร้อยแล้วลูกโป่งสีแดงแทนกล้ามเนื้อกระบังลมครับ ขวดของเราเนี่ยมีปริมาตรอยู่แล้วถูกไหม ภายในขวดของเราเนี่ยมีอะไรอยู่ครับ มีอากาศถูกไหมครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเผื่อผมดึงกระบังลมนี้ลงดึงลูกโป่งนี้ลงครับปริมาตรจะเป็นยังไงครับเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้น ปริมาตรของอากาศอากาศที่มีอยู่ในขวดของเราเนี่ยมีอยู่เท่าเดิมหรือเปล่าครับ เท่าเดิมเพราะตอนนี้ข้างในเป็นระบบปิดทั้งหมดเลยถูกไหมถ้าเผื่อผมดึงกระบังลมนี้ลงความหนาแน่นของอากาศที่อยู่ในขวดเนี่ยจะน้อยลง ถูกไหมครับพอมันน้อยลงเขาพยายามที่จะดึงเอาอากาศที่อยู่ด้านนอกของเขาของของปอดจำลองเนี่ยเข้าไปทางท่อของเราตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตนะครับปอดจำลองที่อยู่ตรงนี้ข้างในมันดูเหี่ยวๆถูกไหมครับ ถ้าเราดึงกระบังลมนี้ลง เนื่องจากความหนาแน่นของอากาศที่อยู่ในปอดจำลองของเราน้อยลงอากาศที่อยู่ภายนอกเลยพยายามที่จะเข้าไปตรงนี้ครับ เข้าไปใน ปอดจำลองไอ้เจ้าลูกโป่งสีเหลืองของเราทำให้ลูกโป่งสีเหลืองของเราเนี่ยมันดู ใหญ่ขึ้นมันไม่เหี่ยวแล้วถูกไหมครับ แต่ถ้าเรากดกระบังลมนี้ขึ้นไป กดกระบังลมนี้ขึ้นไปแบบนี้ ปริมาตรของปอดของเราจะเป็นยังไงครับลดลงหรือเปล่าครับ ลดลงนั่นแปลว่าถ้าปริมาตรลดลงแต่อากาศมีเท่าเดิมความหนาแน่นของอากาศข้างในก็จะเป็นไงครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมันจะกดทำให้ลูกโป่งสีเหลืองของเราเนี่ย แฟบลง เพราะตอนนี้อากาศที่อยู่ภายในพยายามที่จะดันออกมาทางนี้ครับถ้าเรายังกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆจะเห็นว่า ตอนนี้ลูกโป่งสีเหลืองของเราเนี่ยพยายามที่จะดันออกมาข้างนอกแล้ว เพราะตอนนี้อากาศพยายามที่จะออกมาข้างนอกเพราะเราพยายามที่จะดันตรงนี้ครับ การหายใจของเรา หายใจเข้าและออกเกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อกระบังลมแบบนี้ครับ วันนี้ครับเราได้เรียนรู้การทำงานของปอดผ่านการสร้างแบบจำลองปอดครับ เราได้รู้ว่าปอดไม่ใช่กล้ามเนื้อ การที่ปอดมันจะขยายหรือหดตัวเกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อช่วยหายใจ นั่นก็คือกระบังลมและกล้ามเนื้อซี่โครงครับ กิจกรรมแบบนี้จะช่วยสร้างสรรค์สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ได้สร้างทักษะให้กับน้องๆด้วย และที่สำคัญมันสนุกมาก แล้วกลับมาพบกับความสนุกกับชีววิทยาได้ใหม่ในครั้งต่อไปของ Bio O Yeah วันนี้สวัสดีครับ